ดร.อดิศร เพียงเกษแล้วก็ทางนิสิตนักศึกษาคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะก็ก่อนอื่นดิฉันเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ นมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็นิสิตนักศึกษาระดับปริญญาเอกในสาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธและสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้นะคะ ก็จากฟังหลักสูตรแล้วฉันเองก็รู้สึก ชื่นชมแล้วก็ดีใจที่ทางมหาวิทยาลัยมีหลักสูตรดีๆนี้ทั้งสองหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรทางด้านของพุทธศาสนาหรือรัฐประศาสนศาสตร์ ที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ดีนั่นก็คือว่าวันนี้ในเรื่องของพุทธศาสนาเป็นสถาบันหลักคู่ชาติไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในการสร้างวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และวันนี้ทุกคนเองก็มองในเรื่องของพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญที่จะยึดโดยเฉพาะหลักธรรมธรรมะเป็นสิ่งในการจรรโลงจิตใจ การทำงานการดำรงชีวิตเพื่อให้สังคมไทยของเรานั้นอยู่ได้อย่างมีความสุขอยู่ได้อย่าง มีความสันติแล้วก็เป็นไปอย่างสอดคล้องกับจริยธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ซึ่งมีหลักสูตรนี้ดิฉันก็ ไม่แปลกใจที่หลักสูตรนี้แม้ว่าจะเปิดเป็นรุ่นแรกแต่ได้รับความสนใจ จากนิสิตนักศึกษาหรือพระคุณเจ้าในการที่จะเข้ามาพัฒนาในหลักสูตรนี้ร่วมกันเพราะมองว่าหลักสูตรนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ในการบูรณาการ หลักธรรมพุทธศาสนาและการจัดการและรวมถึงศาสตร์สมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกัน เพราะฉันเชื่อว่าวันนี้ทุกๆแขนงการทำงานนั้นก็ควรจะยึดหลักธรรมคำสอนเข้าเป็นหลักในการจัดการและหากเราได้รับหลักที่ถูกต้อง หลักที่ดี ในการดำรงชีวิตในการคิดการงานต่างๆก็เชื่อว่าผลต่างๆนี้จะเกิดขึ้นอย่างบรรลุผล เพราะว่าเชื่อว่าถ้าเราทำงานโดยเฉพาะการทำงานนั้นหากไม่ได้ยึดหลัก ธรรมคำสอนหากไม่มีสติ ไม่ได้ใช้สมาธิ อยู่ในที่ตั้งในการที่จะคิดพิจารณาต่างๆ อย่างเป็นกลางอย่างมีจริยธรรมตรงนี้จะไม่เกิดปัญญา ฉันเองก็ รู้สึกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีแล้วก็อยากเห็นการขยายในส่วนของหลักสูตรนี้มากๆแล้วก็ในส่วนทุกอื่นๆเพื่อที่จะให้หลักธรรมต่างๆที่จะให้ผู้ประกอบทั้งไม่ว่าจะเป็นส่วนของทั้งภาครัฐบาลหรือนิสิตนักศึกษานั้นได้นำหลักสูตรนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันแล้วก็ประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสุดท้ายก็เป็นประโยชน์กับประเทศต่อไป ก็เรียนทางคณาจารย์ แล้วก็พระคุณเจ้ารวมถึงนิสิตนักศึกษาทุกท่านว่ารัฐบาล พร้อมในการที่จะให้การสนับสนุนหลักสูตรที่ดีที่เป็นประโยชน์ แล้วก็โดยเฉพาะการสนับสนุนหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนาที่เป็นสิ่งที่ คู่บ้านคู่เมืองเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ยึดหลักในการทำงานต่างๆ อันนี้ก็ดิฉันเองก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาเห็นมาพบแล้วก็ได้มีโอกาสมารับฟังข้อแลกเปลี่ยนในวันนี้ค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแล้วก็หวังว่างานวิจัยต่างๆ การทำงานตรงนี้จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้มีการขยายไปในวงกว้างนะคะ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศและต่อมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ